สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังเป็นหนึ่งในสโมสรที่ไล่ล่าตัวเออร์ลิง ฮาแลนด์ในช่วงกลางปีหน้า แม้การเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดก็จะไม่ส่งผลกระทบ เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่าฮาแลนด์ยังตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จับตามองศูนย์หน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รายนี้มานานแล้ว แม้มีปัจจัยต่างๆที่อาจส่งผลให้ล้มเลิกความตั้งใจ แต่ปีศาจแดงจะยังเป็นหนึ่งในสโมสรที่แย่งตัวกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอน รายงานข่าวระบุว่าการย้ายมาของโรนัลโดในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจของแมนยูไนเต็ดในการยื่นข้อเสนอขอซื้อฮาแลนด์ในช่วงกลางปีหน้า และไม่มีความเกรงกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับทีมคู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะเมื่อถึงซัมเมอร์ปีหน้าค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโรของฮาแลนด์ในสัญญาที่มีกับดอร์ทมุนด์จะถูกเปิดใช้งาน ดังนั้นแมนยูไนเต็ดจึงไม่ต้องทุ่มเงินแข่งกับทีมอื่นแบบสูงเกินความจริง เพียงแต่อุปสรรคอย่างเดียวคือการเจรจาสัญญาส่วนตัวกับเอเย่นต์ของนักเตะมิโนไลโอล่าเท่านั้น โอเลกุนนาร์ โซลชาในใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวนกับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตเพื่อนร่วมทีมที่ออกมาวิจารณ์คริสเตียโน โรนัลโดเรื่องออกมาสั่งการข้างสนาม สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสออกมายืนสั่งเกมข้างสนามในช่วงท้ายเกมที่บุกไปแพ้ยังบอยเบิร์น 1-2 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางเฟอร์ดินานด์วิจารณ์ว่าหากตัวเองเป็นผู้จัดการทีมจะบอกว่านั่งลงซะ ทางโซชาเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ก็ตอบสื่อว่า ริโอคุณก็รู้บางครั้งเขาแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เขาไม่รู้จริงๆมันควรเป็นใบเหลืองของคู่แข่งตอนที่เขาอัดเนมันย่าล้มลงทั้งบูโน่และคริสเตียโน่ทันใดนั้นพวกเขาก็มาอยู่ข้างหลังผม พวกเขาอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งและตะโกนบอกผู้ตัดสินมันน่าโมโหเมื่อต้องเจอการตัดสินแย่ๆ 2-3 ครั้งที่อยู่ตรงข้ามกับเรา แต่หลังจากนั้นคริสเตียโน่นั่งลงและบูโน่ก็นั่งลงเรารู้ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่เทคนิคได้คนเดียวซึ่งนั่นคือผมหรือไมเคิลคาริกหรือไมค์ฟีแลนหรือคีแลนแมคเคนนา มันก็แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้เตรียมตัวต่อผู้เล่นที่ควรจะโดนไล่ออกดังนั้นผมไม่มีปัญหาอะไรกับพวกเขาในการแสดงอารมณ์ร่วมและจากนั้นก็กลับไปนั่งมันไม่ใช่ว่าเขากำลังสอนนักเตะไม่ใช่เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยนักเตะส่วนเกินออก 7 คนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ตามรายงานจากเดอะซันระบุว่า อองโตนี่ มาซิยาว เจสซี่ ลินการ์ด ดอนนี่ ฟานเดเบก ฟิลโจน เอริก ไบยี่ เดียโก ดาโล และอเล็กซ์ เตเลส คือรายชื่อนักเตะที่สโมสรเตรียมปล่อยออกไปในเดือนมกราคม รายงานเผยต่อไปว่าตัวแทนปีศาจแดงมีแผนที่จะพูดคุยกับบรรดานักเตะที่มีรายชื่อดังกล่าว โดยประเด็นสำคัญคือการถกเรื่องอนาคตหลังจากนี้ เพราะมีบางรายที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้รวมอยู่ด้วย แม้ช่วงที่ผ่านมาโอเลกุน่าโซชาจะย้ำชัดเจนว่านักเตะหลายๆคนยังคงมีอนาคตในทีม โดยเฉพาะมาซิยาว ลินการ์ด ฟานเดเบก และดาโล แต่สื่ออังกฤษมองว่าสถานการณ์ภายในสโมสรแตกต่างจากที่ทุกคนเห็น ถือเป็นการออกมาคาดคะเนของสื่อเมืองผู้ดี ซึ่งตอนนี้ปีศาจแดงมีทีมขนาดใหญ่ขึ้น และมีตัวเลือกให้ใช้งานมากมายกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา อินเตอร์มิลานจับตามองและพร้อมเสนอเป็นทางเลือกให้กับดอนนี่ ฟานเดเบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกาโชแมคาโต้สื่ออิตาลีรายงานว่าอินเตอร์มิลานมองเห็นโอกาสในการคว้าตัวฟานเดเบกมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีหน้า เพราะกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ยังคงไม่ได้รับโอกาสจากโอเลกุน่าโซชาสักเท่าไหร่นัก แม้มีข่าวมาโดยตลอดว่าโซชายังเชื่อมั่นในฝีเท้าของฟานเดเบกและใส่ชื่ออยู่ในแผนการทำทีมระยะยาว ขณะที่มิดฟิลด์ดัตช์ก็ต้องการอยู่พิสูจน์ตัวเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่สถานการณ์ในซีซั่นนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม หลังจากได้ลงสำรองในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่เกมเดียว และลงตัวจริงในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง อินเตอร์จึงพร้อมเสนอตัวเป็นทางเลือกกับฟานเดเบกพิจารณา หากมีโอกาสอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีหน้า หลังจากที่กองกลางรายนี้ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโร เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่ซีซั่นแรกในชุดของปีศาจแดง ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีก 4 นัดเท่านั้น รวม 36 เกมที่ลงสนามในทุกรายการ เป็นตัวสำรองมากถึง 21 เกม ซองหกแข้งผู้สวมเสื้อหมายเลข 7 ให้กับบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีก หลังจากคริสเตียโน โรนัลโดย้ายกลับมาเขย่าพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างรู้สึกตื่นเต้นและจับตามองการรียูเนียนครั้งนี้ ยิ่งการที่ได้สวมเสื้อหมายเลข 7 ตัวเก่ง ยิ่งทำให้เด็กผีเริ่มฝันถึงคืนถนอมหวานกับความสำเร็จที่เจ้าตัวได้สร้างไว้เมื่อ 12 ปีก่อน โดยหวังว่านี่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะทำให้พวกเขากลับคืนสู่บัลลังก์แชมป์ของเกาะอังกฤษได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงหมายเลข 7 เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทีมบิ๊กซิกคนอื่นมีใครบ้างที่ใช้เบอร์นี้ และมีความสำคัญกับทีมมากแค่ไหน อาร์เซนอล บูคาโย ซาก้า สถิติในพรีเมียร์ลีก 68 นัด 6 ประตู 8 แอสซิสต์ ชาก้าก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ หลังจากมีโอกาสโชว์ฟอร์มในทีมชุดใหญ่ช่วง 2 ซีซั่นหลังสุด รวมถึงการมีชื่อในทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโร 2020 เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย รายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าเริ่มมีหลายทีมให้ความสนใจแข้งริมเส้นรายนี้กันมากขึ้น และแน่นอนว่าอาร์เซนอลก็ต้องโดดขวางอย่างเต็มตัว เพราะนี่คืออนาคตของพวกเขาในการกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง สำหรับผลงานในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 4 นัด เป็นตัวจริง 3 นัด ยังทำประตูให้กับทีมไม่ได้ แต่เส้นทางของดาวเตะวัย 20 เพิ่งจะเริ่มต้น และลุ้นเอาใจช่วยกันยาวๆ ว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตำนาน เหมือนดาวเตะรุ่นพี่อย่างโรแบร์ต ปิแรสได้หรือไม่ เชลซี เอ็นโกโล กองเต้ สถิติในพรีเมียร์ลีก 196 นัด 10 ประตู 12 แอสซิสต์ เป็นนักเตะเกมรับเพียงคนเดียวที่สวมเสื้อหมายเลข 7 โดยสร้างชื่อให้กับตัวเองด้วยการย้ายมาร่วมเล่นให้กับเลสเตอร์เมื่อปี 2015 ก่อนพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันที และถูกเชลซีคว้าตัวไปร่วมทีมในซีซั่นต่อมา และประสบความสำเร็จอีกครั้ง โดยการเป็นแชมป์สมัยที่ 2 พร้อมทั้งคว้าแชมป์ FA คัพ ยูโรปาลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และยูฟ่าซูเปอร์คัพ จากนั้นกองเต้ก็เป็นตัวหลักในทีมชาติฝรั่งเศส พร้อมประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ โดยการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2018 มาแล้วด้วย กองกลางวัย 30 ยังคงเป็นตัวหลักของเชลซีและทีมชาติในปัจจุบัน และด้วยบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตน สมถะ ชีวิตเรียบง่ายและยิ้มเก่ง ทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนบอลสิงห์บลูและแฟนบอลทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ลิเวอร์พูล เจมส์ มิลเนอร์ สถิติในพรีเมียร์ลีก 565 นัด 55 ประตู 86 แอสซิสต์ นี่คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่สุดคุ้มค่าของลิเวอร์พูล เพราะพวกเขาคว้าตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบฟรีๆ และเจ้าตัวก็เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่ง รวมถึงบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำสูง ทำให้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเจอร์เก้น คล็อปป์ทั้งในและนอกสนาม มิลเนอร์ถือเป็นนักเตะคนสำคัญที่ช่วยให้หงส์แดงยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ในช่วง 4 ปีหลังสุด และประสบความสำเร็จมากมาย โดยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก และแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีของสโมสร แม้ตอนนี้จะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของคล็อปป์ แต่มิดฟิลด์รายนี้ก็พร้อมลงสนามทุกเมื่อที่ถูกร้องขอ และก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเกือบทุกครั้งเสียด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้ ราฮีม สเตอร์ลิง สถิติในพรีเมียร์ลีก 294 นัด 97 ประตูกับอีก 51 แอสซิสต์ สเตอร์ลิงแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2011 และใช้เวลา 4 ซีซั่นในการสร้างชื่อให้กับตัวเอง ก่อนถูกแมนซิตี้ทุ่มเงินกว่า 50 ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีม จากนั้นความสำเร็จก็ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย การได้มาอยู่ภายใต้การนำทางของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้ปีกวัย 26 รายนี้ ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในตัวริมเส้นที่ดีที่สุดในยุโรป ผ่านการพิสูจน์ตัวเองด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย ลีกคัพ 5 สมัย รวมถึงรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และรองแชมป์ยูโร 2020 กับทีมชาติอังกฤษ สำหรับความท้าทายในซีซั่นนี้ของสเตอร์ลิงคือ การมีแจ็ค กรีลิชที่ดึงตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล 100 ล้านปอนด์ มารอแย่งตำแหน่งตัวจริงทางกราบซ้าย แต่ด้วยความที่เขาสามารถโยกไปเล่นทางขวาได้ด้วย ก็อาจทำให้ทั้งคู่ได้ลงสนามร่วมกันก็ได้ในอนาคต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียโน โรนัลโด สถิติในพรีเมียร์ลีก 197 นัด 86 ประตู 45 แอสซิสต์ การคืนสู่เหย้าของโรนัลโด นับเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮา และสร้างกระแสให้พรีเมียร์ลีกอย่างมาก หลังจากหายหน้าหายตาไปนานถึง 12 ปี เจ้าของหมายเลข 7 ของปีศาจแดง ประเดิมสนามให้กับทีมไปแล้ว 2 นัด ซัดไป 3 ประตู และนี่คือคำตอบที่ว่าทำไม โอเลกุนนาร์ โซลชา จึงต้องดึงอดีตเพื่อนร่วมทีมรายนี้กลับมาช่วยสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้ง เรื่องความสำเร็จไม่ต้องพูดถึง แค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ 5 สมัยเข้าไปแล้ว แชมป์ลีกในอังกฤษ สเปนและอิตาลีรวมกัน 7 สมัย รวมถึงการคว้า 5 บัลลงดอร์ ก็การันตีเรื่องระดับฝีเท้าได้อย่างดี และนี่คือความหวังในการกลับสู่บัลลังก์แชมป์ของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซนเฮิงมิน สถิติในพรีเมียร์ลีก 200 นัด 72 ประตู 43 แอสซิสต์ ซนเฮิงมินย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับสเปอร์เมื่อปี 2015 และใช้เวลาไม่นานก่อนจะก้าวมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สโมสรจะขาดไปไม่ได้ การที่สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในแนวรุก นอกจากการประจำการทางริมเส้นฝั่งซ้าย เจ้าตัวสามารถโยกมาเล่นทางขวา เป็นกองหน้าตัวต่ำ เป็นเพลย์เมคเกอร์ หรือแม้แต่หน้าเป้าก็ยังเคยลองมาหมดแล้ว